สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องต้นเส้นวาสนา เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ สำหรับต้นในที่นี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นวาสนานะครับ ซึ่ง เส้นวาสนาที่เกิดในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ จะให้ความหมายที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จุดแรกนะครับก็คือ เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นะครับ บริเวณนี้ จะหมายถึง เจ้าของมือจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้อื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีกิจการมีงานก็จะมีหุ้นส่วนมาช่วยทำแล้วก็หุ้นส่วนนะครับจะช่วยทำให้เจ้าของมือนะครับ ประสบกับความสบายในการทำงาน อันนี้เป็นต้นนะครับตัวอย่าง ต่อไป เนินอังคารสูง เนินอังคารสูงก็คือบริเวณนี้ เส้นวาสนาที่เกิดจากบริเวณเนินอังคารสูงนะครับ เจ้าของชะตานะครับ หรือเจ้าของลายมือเนี่ยจะต้องประสบพบเจอกับการต่อสู้การแข่งขันตามความหมายของเนินอังคารนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพที่ต้องมีการประมูลแข่งขันเพื่อให้ได้งานมานะครับ ต่อไปเนินศุกร์นะครับ เนินศุกร์ก็คือบริเวณนี้นะครับ เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินศุกร์นะครับ หมายถึงชีวิตที่จะต้องดำเนินไปด้วย ความผูกติดผูกพันเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพที่เกิดจากครอบครัวเริ่มต้นไว้แล้วเราก็มาทำต่อนะครับ มาสานต่อ ต่อไปนะครับก็คือ เนินอังคารต่ำก็คือบริเวณนี้ เนินอังคารต่ำ ถ้ามีเส้นวาสนามาเกิดบริเวณเนินอังคารต่ำจะหมายถึง ชีวิตที่จะต้องประสบ พบเจอกับความหวาดกลัวหวาดหวั่นอยู่เสมอนะครับ คือจะมีความคิดเกี่ยวกับความกลัวในการประกอบสัมมาอาชีพ หรือว่าสิ่งที่ต้องทำเนี่ยก็จะมีความกลัวมาร่วมด้วยอยู่เสมอ ต่อไปนะครับ เส้นวาสนาที่เกิดจากที่ราบลำบาก ที่ราบลำบากก็คือบริเวณนี้นะครับ แอ่งบริเวณกลางมือนี้ คือที่ราบลำบากนะครับ ถ้ามีเส้นวาสนามาเกิดก็มักจะหมายถึง การงานหรือกิจกรรมที่ต้องทำอยู่นะครับ ที่สร้างรายได้เนี่ยมักจะประกอบไปด้วยความเหนื่อยยากนะครับ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันสูงนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นวาสนาที่เกิดบนเส้นสมองนะครับ ก็คือบริเวณนี้ ก็จะหมายถึงในช่วงขณะนั้นนะครับ ที่ช่วงอายุไปถึง เจ้าของมือจะมีความคิดที่จะสร้างงาน หรือว่าคิดที่จะทำงานเกิดขึ้นในช่วงอายุนั้นนะครับ ต่อมาเส้นวาสนาที่เกิดบริเวณบนเส้นใจนะครับ มักจะหมายถึงความตั้งหวังของเจ้าของมือ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เจ้าของมือจะมีความคิดความอยากที่จะกระทำสิ่งที่ตั้งใจไว้อยู่เสมอ มักจะปล่อยวางไม่ได้อย่างเช่น ถ้ามีกิจการที่ทำอยู่นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนแก่จนหมดแรงไปเองนะครับ คือเขาไม่มีความคิดที่จะหยุดพัก เพื่อเปลี่ยนให้คนอื่นมาทำแต่เขาคิดว่าเขาจะทำตรงนี้เขามีความสุขเขาจะทำไปเรื่อยๆ ตามความคิดความตั้งหวังของเขานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตนะครับ มักจะหมายถึง คนที่จะต้องลงมือลงแรงทำงานเองนะครับ จะปล่อยให้คนอื่นทำไม่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ต้นเส้นวาสนาก็คือจุดเริ่มต้นของเส้นวาสนานะครับ ซึ่งที่นำมากล่าวก็จะมีเนินจันทร์เนินอังคาร เนินศุกร์เนินอังคารต่ำ เส้นสมองที่รับลำบาก เส้นใจและเส้นชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ใครที่มีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องลายมือสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ